สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิลดา บู๊ชัยหาค่ะ ชื่อเล่นชื่อปอค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดกาญจนบุรีค่ะ ตำแหน่งพนักงานราชการนักวิชาการประมงค่ะ อาจะมาพูดถึงเรื่องอะตอมและโมเลกุลนะคะ อะตอมค่ะ คืออนุภาคที่เล็กที่สุดของธาตุที่ยังแสดงลักษณะของและคุณสมบัติของธาตุนั้นๆ อะตอมสามารถแบ่งแยกออกไปได้อีก แต่ส่วนที่แบ่งแยกจะไม่แสดงคุณสมบัติของธาตุเดิมค่ะ โดยแบบจำลองอะตอมของจอห์นดอลตันนะคะ คนแรกที่เสนอแบบจำลองอะตอม อะตอมมีขนาดเล็กมาก แบ่งแยกไม่ได้ ทำให้สูญหายหรือสร้างขึ้นใหม่ได้ อะตอมมีลักษณะเป็นทรงกลมตัน แบบจำลองอะตอมของเจเจทอมสันค่ะ อะตอมมีลักษณะเป็นทรงกลม ประกอบด้วยอนุภาคโปรตอนเป็นประจุบวกและอิเล็กตรอนเป็นประจุลบกระจายอย่างสม่ำเสมอ อะตอมมีความเป็นกลางทางไฟฟ้าค่ะ แบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด อะตอมประกอบด้วยนิวเคลียสที่มีขนาดเล็กมากๆ นิวเคลียสมีมวลมาก มีประจุบวก อิเล็กตรอนมีประจุลบ มีมวลน้อยอยู่รอบๆนิวเคลียส แบบจำลองอะตอมของนีลโบร์นะคะ ประกอบด้วยอะตอมประกอบด้วยนิวเคลียสที่มีขนาดเล็กมาก ประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอน มีอิเล็กตรอนวิ่งวิ่งผ่านรอบๆเป็นชั้นๆค่ะ แบบจำลองอะตอมกลุ่มหมอก เป็นแบบจำลองในปัจจุบันค่ะ อะตอมประกอบด้วยกลุ่มหมอกของอิเล็กตรอนรอบนิวเคลียสบริเวณที่กลุ่มหมอกมีลักษณะแน่นทึบค่ะ สรุปโครงสร้างของอะตอมนะคะ ก็คือภายในอะตอมประกอบไปด้วยสามอนุภาค มีโปรตอน นิวตรอน อิเล็กตรอนค่ะ อะตอมจะมีลักษณะเป็นทรงกลม ประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอนรวมกันอยู่ตรงกลางของอะตอม เรียกว่านิวเคลียส แล้วก็จะมีอิเล็กตรอนนะคะ ที่มีจำนวนเท่ากับโปรตอนวิ่งอยู่รอบๆนิวเคลียสค่ะ อันนี้คือโครงสร้างของอะตอมค่ะ